ค่ะ
น้องแนนนะครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็น้องมุกนั่นเ
สวัสดี
อ้าว
อง
มาคนแรกเลยอ่ะแม่ทิวถามเลยน้องมุกคนแรกเลยของคุณน่ะ
ถามเลยดีกว่านะครับว่ารู้สึกยังไงครับกับการที่ได้ออกมาจากบ้านแล้วนี่แล้วก็ได้เจอกับญาติญาติพี่น้องที่ได้ติดตามผลงานของเรามาตลอดเขา
คำถามคุณข้อไหนคะคุณแม่ทิว
ฮะ ครับผม
หาไม่เจอเลยคำถามคุณอยู่ข้อไหนคะ
ข้อนี้ มันอยู่ในใจ
อยากอยากรู้เอง
ครับผมอ่านไม่ทันอ่านไม่ทันครับผมอ่านไม่ทันครับ
อ๋ออยากรู้เอง อ่านไม่ทันเออนึกว่าอยากรู้เอง
เลยถามสดๆแบบนี้นะครับขอบคุณที่บอกนะฮะ ก็ เป็นไงครับประสบการณ์ที่ได้มาจากการประกวดครั้งนี้ฮะ
ค่ะประสบการณ์นะคะก็ได้รู้อะไรมากมายค่ะคือ มีความรู้เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ยังได้ เรียนรู้เกี่ยวกับแบบที่อย่างที่ตองบอกค่ะคือวิชาชีวิตค่ะที่ทำให้เราโตขึ้นด้วยอะค่ะ
อืม
อืมมุกจ๋ามุกได้ฉายาจากเอ่อว่าเป็นมะม่วง มันเป็นที่ชื่อว่ามะม่วงฉายามะม่วงพี่ไม่เข้าใจ
ค่ะคืออันนี้มาจาก หน้าของมุกอะค่ะ
อ๋อเป็นหน้าเป็นหน้าเรียวๆใช่ไหม
หน้าเขาเป็นลูกมะม่วง
ค่ะ
รู้มะม่วงเลยค่ะชื่อมะม่วงแล้วคุณรู้ไหมคุณคุณมีตั้งแฟนแฟนกับคุณตั้งมีบ้านข้าวเหนียวมะม่วงด้วย
คล้ายๆมะม่วง ค่ะ
มะม่วงก็คือคุณแต่ข้าวเหนียวเนี่ยเขาเขาเดาว่าเป็นถังวีจริงเปล่า
เฮ้ยอ้าวแล้วไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไ
ยังไง
เอาแล้วไง
ยังไง
เอา
ง
ใช่ไหม
แล้วไง
จริงๆแล้วถังถังกับน้องมุกนี่คือแบบว่า กุ๊กกิ๊กกันหรือเปล่าหรืออะไรลูก
ก็เป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้อง
ดูแลแบบเป็นพี่น้องค่ะ
เป็นพี่น้องกับคุณแมทธิว
ครับผม
เออก็เลยมีป้ายข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นมา ใช่ไหมแล้วกับพี่ถังสนิทกันไหมกับพี่ถังสนิทกันไหม
<laughs> น่ารักเชียว
ก็ตอนแรกก็ไม่สนิทนะคะแต่ว่าพอได้ร้องเพลงคู่กันก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นนะคะ
พี่ถังก็แอบชอบน้องป่ะคะลูก
เป็นพี่น้องน่าจะเป็นพี่น้อง
เป็นพี่น้อง
พูดกันไม่ได้พี่แหมเรื่องนี้แต่คนนี้ก็กำลังเป็นเป็นประเด็นอยู่นะในในโลกโซเชียลเขาบอกว่า
เขินเลย เออ
คนนี้นี่นะไม่อยากอยู่บ้านคู่ ยังไงเนี่ยยังไงแปลว่าอะไร
คือเป็นบ้านคู่คือบ้านแฟนคลับคู่ไงข้าวเหนียวมะม่วงไงแล้วน้องกำลังมีประเด็นน้องก็เคยพูดขึ้นในอินสตาแกรมป่ะลูกในโซเชียลมีไหมบอกไม่อยากอยู่บ้าน
อ่า ไปไหม รู้เรื่องไหมรู้เรื่องไหม
อ๋อค่ะรู้เรื่อง
ใช่ไหมคือไม่อยากอยู่บ้านคู่คือไงหมายความว่ายังไง
อ๋อคือที่จริงมุกแบบก็ยินดีอะค่ะที่แบบมี ทุกบ้านที่มาเชียร์มุกอะค่ะ
เออ
ไม่ได้แบบไม่ได้แบบรู้สึกอึดอัดหรืออะไรอะค่ะ
อืม
เออ เฉยๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้ถูกไหมลูกจะพูดอย่างนี้ใช่ไหมเออขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้จะอยู่บ้านไหนก็ได้ไม่เป็นไรใช่ไหมครับน้องมุกอ่าเห็นไหมแม่คือน้องเนี่ยน่ารักน้องเป็นคนที่ขี้อายพูดไม่ค่อยเก่งนะคะอ่ะต่อไปมาเหินฟ้า
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับเทว
เหินฟ้าเหมือน